หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 ครับ วันนี้เซ็ตติดลบถึง 18.36 อยู่ที่ 1556.01 จริงๆลงไปต่ำสุดถึง 1551.79 ก็คือ 22.58 จุดนะ ก็พรุ่งนี้ผมก็ดูว่าเซ็ตมีเจ้า ก็น่าจะตีกลับ ครับตัวที่ 1 ครับ TMI มีข่าวนะครับ TMI ราคา1บาท32สตางค์วันนี้บวก7สตางค์ เปิดตลาดเช้ามาแท่งนี้ครับ วันนี้ time frame 5 นาทีนะ ย่อแล้วดันตัวขึ้นครับค่อยๆไต่ระดับ มีพักบ้าง ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท33แล้วตกลงมาดันขึ้นไป ชนแนวต้านเหมือนเดิม133แล้วก็ตกลงมาที่ 1.32 ครับ TMI เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นนะเป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผลิตจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผลครับ แนวรับ1บาท27สตางค์แนวต้าน1บาท43สตางค์ครับ TMI ตัวที่ 2 IND ราคา1บาท89สตางค์วันนี้บวก9สตางค์ เปิดตลาดเช้ามาหล่นตามเซ็ตครับ หล่นตามเซ็ตแล้วดันตัวกลับขึ้นมา ไต่ขึ้นไปครับมีเจ้าเข้าตรงนี้ฟันโฟขาขึ้นนะ ดันขึ้นไปสูงสุดถึง1บาท90แล้วย่อลงมาครับ เหมือน TMI เลย IDN เป็นหุ้นไซด์เวย์ครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับงานออกแบบ อะไรสักอย่างภาพรวมบริษัทขาดทุนแล้วก็ไม่มีปันผลด้วย แนวรับ1บาท83สตางค์แนวต้าน2บาท3สตางค์ครับ IDN ตัวต่อไป ม ไซด์เวย์เลยเนี่ยดูก็รู้ มอราคา1บาท27สตางค์วันนี้ อยู่ที่เดิมครับ ไม่ไปไหน แต่ติดสแกน ด้วยมีคนเข้าเก็บท้ายตลาดครับ เปิดตลาดเช้ามา แท่งนี้ครับ ตกลงมา ถึง1บาท23แล้วดันกลับเป็นไซด์เวย์ครับท้ายตลาดดันขึ้นไปถึง 1.27 มอเป็นหุ้นไซด์เวย์ครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับ จำหน่ายอุปกรณ์ประหยัดพลังงานภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผล แนวรับ1บาท24สตางค์แนวต้าน1บาท33สตางค์ถ้าทะลุ1บาท33สตางค์แนวต้านใหม่ครับ1บาท49สตางค์แต่ผมว่า ไม่น่าจะทะลุ ตัวต่อไป CMC ราคา1บาท36สตางค์ CMC มีข่าวนะครับ ฝากไปหาข่าว วันนี้ไม่ขยับ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ แท่งนี้ ย่อ131แล้วดันกลับไซด์เวย์ครับท้ายตลาดมีเจ้าเข้าเก็บ ดันตัวขึ้นไป136พรุ่งนี้ก็ คาดการว่าจะไปต่อเพราะมีข่าว CMC เป็นหุ้นขาลงครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเป็นอสังหาริมทรัพย์ภาพรวมบริษัทมีกำไรแล้วก็มีปันผลด้วยแม่เหมือนจะกลับตัวนะเนี่ย ไปดูรายเดือนก่อนนี้ ขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นมานานแล้ว โอเค ตัวต่อไป แนวรับดิแนวรับแนวต้าน CMC แนวรับ1บาท30สตางค์ผมวางสั้นๆนะแนวต้าน1บาท57สตางค์ ตรงนี้ครับ1บาท30ตัวต่อไป กันกุลมาอีกแล้ว วันนี้พยายามทะลุ5บาท10สตางค์เนี่ยให้ได้ยังไปไม่ถึงไหน กันกุลราคา5บาทถ้วนวันนี้บวก16สตางค์ครับเปิดตลาดเช้า แท่งไหนเอ่ย สักครู่นะครับ แท่งนี้ครับ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ตกลงไปก่อน ตกลงไปที่ 4.80 บาทเราดันขึ้นมา sideway up down ท้ายตลาด เข้าเก็บ ดันตัวขึ้นเราย่อลงมา เหมือนกันทุกตัวนะครับ น่าจะเป็นภาพรวมเซ็ต กันกุลเป็นหุ้นเทรนขาขึ้นครับ จำหน่ายระบบไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรแล้วก็มีปันผลด้วย แนวรับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับพลังงาน ทดแทนอะไรสักอย่าง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แนวรับ 4 บาท 86 สตางค์แนวต้าน 5 บาท 10 สตางค์แต่ก่อนจะ ไป 5 บาท 10 สตางค์ ผ่าน 5 บาท 5 สตางค์ให้ได้ก่อน เพราะว่า ดันขึ้นมาชน 5 บาท 5 สตางค์แล้วตกไปแทบทุกเที่ยวทุกรอบเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร ตัวต่อไป Inset ตัวนี้เกิน5เกิน 4 บาทนะ แต่ว่า น่าสนใจครับ ติด Cash Balance ด้วยหรือเปล่าต้องไปดู Inset ราคา 6 บาท 50 สตางค์วันนี้บวก 70 สตางค์ครับ ก็เสี่ยงย่อนะ ถ้ามาแบบนี้ เปิดตลาดเช้า อันนี้ส่งให้สำหรับคนที่ชอบเล่นราคาเกิน 4 บาทนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนหลายคนในกลุ่ม สนใจหุ้นเกิน 4 บาทก็มี เปิดตลาดเช้าตรงนี้ครับ ดันขึ้นไปถึง 6 บาท 30 6 บาท 45 แล้วดันสูงสุดที่ 6 บาท 50 แล้วไม่ตก เจ้าเก็บถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับ Inset เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างภาพรวมบริษัทมีกำไร แล้วก็มีปันผลด้วย แนวรับ 5 บาท 91 สตางค์ แนวต้าน all time high ครับ นี่ตอนนี้ก็คือ all time high นะ 6 บาท 50 ตัวต่อไป RWI ตัวนี้มาบวกท้ายตลาด เจ้าเข้า เต็มเลยครับ RWI ราคา 2 บาท 10 สตางค์วันนี้บวก 23 สตางค์เปิดตลาดเช้ามา ย่อครับ ย่อแล้วพุ่งเลยครับปึ๊ด ขึ้นไปถึง 193 แล้วย่อครับ ดันขึ้นไปไต่เป็นเทรนขาขึ้นครับ ดันขึ้นไปสูงสุด 2 บาท 10 สตางค์ เจ้าเข้าเก็บดูแท่งตามนี้นะครับ เป็นแท่งลาย 5 นาทีนะ ตรงนี้นะ RWI เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตจำหน่ายวัสดุ เหล็กลวดเหล็ก ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผล แนวรับ RWI 1บาท99 สตางค์แนวต้าน2บาท28 สตางค์ครับ ตัวต่อไป iNet ราคา4บาท96 สตางค์วันนี้บวก44 สตางค์แล้วก็ แท่งนี้ไม่น่าจะไปต่อนะเนี่ย เปิดตลาดเช้า ตรงนี้ครับแท่งนี้ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปสูงสุดที่4บาท96ไม่ตกเลยนะครับเนี่ยมีย่อบ้างแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆ496 iNet เป็นหุ้น เทรนขาขึ้นครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการด้าน ICT ครบวงจรภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผล แนวรับ4บาท85 สตางค์แนวต้าน5บาท10 สตางค์ใกล้ๆนะครับใกล้ๆละจอแนวต้าน ถ้าพ้น5บาท10 สตางค์เขาจะเป็น all time high ครับ iNet ตัวต่อไป CSS มีข่าวนะครับ ฝากดูข่าวด้วย ราคา2บาท8สตางค์ วันนี้บวกแค่6สตางค์ เปิดตลาดเช้ามา อยู่แท่งนี้ครับย่อ แล้วก็ดันตัวย่อแล้วก็ดัน ขึ้นไปสูงสุดที่2บาท10สตางค์ แล้วตกลงมา2บาท4แสดงว่าถือว่าไซด์เวย์ทรายนะครับเนี่ย เสี่ยงเหมือนกัน เจ้าเก็บไม่เยอะ ท้ายตลาดนะครับ CSS เป็นหุ้นไซด์เวย์ครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับรับวางระบบงานไฟฟ้าภาพรวมบริษัทมีกำไรแล้วก็มีปันผลด้วย แนวรับ2บาท3สตางค์ แนวต้าน2บาท16สตางค์ ตัวต่อไป PDJ เป็นหุ้นกูรูนะครับ หุ้นกูรูผมก็ไปดูหลายกูรูนะ แล้วก็ นำมาพิจารณาแล้วก็ลงหรือไม่ลงครับ ก็ไม่ได้ใช่ว่าดูคนเดียวดูหลายกูรูดูจากคอมด้วยแล้วก็ดูหลายดูมันมีหลายวิธีครับ ก็ไม่รู้จะบอกเพื่อนยังไงเพราะว่า แค่ มีเพื่อนถามก็แค่มันกราฟมันสวยแต่ว่า มันอาจจะไม่จริงก็ได้ PDJ ราคา2บาท52สตางค์วันนี้ อยู่กับที่ครับไซด์เวย์ไม่ไปไหน เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ ขึ้น ย่อตก ไซด์เวย์แล้วก็กลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมก็คือ 2.52 ครับ PDJ เป็นหุ้นขาลงจำหน่ายเกี่ยวกับเครื่องประดับ จำหน่ายเครื่องประดับนะครับภาพรวมบริษัทมีกำไร แล้วก็มีปันผลด้วย แนวรับ2บาท40สตางค์แนวต้าน2บาท58สตางค์ถ้า พ้นแนวต้าน2บาท58จะเป็นแนวต้านใหม่2บาท64ตัวสุดท้ายครับ นี่ไม่เคยขยับสูงขนาดนี้วันนี้ก็ ไม่ติดสแกนก็ต้องลงให้เพื่อนพิจารณาครับ UPA ครับยูป้าวันนี้บวกถึง6สตางค์ ปัจจุบันราคา47สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้ามาตรงนี้แท่งนี้ครับดันตัวขึ้นไปเลยครับสูงสุดที่48แล้วย่อ ไต่ขึ้นไปอีกนะครับเจ้าเก็บตรงนี้ เก็บท้ายตลาด แท่งละ5นะครับไม่เยอะแต่มาเรื่อยๆ ก็พรุ่งนี้ก็คาดว่าจะไปต่อ ก็เก็บระยะยาวได้นะครับยูป้า ยูป้าเป็นหุ้นเทรนขาขึ้นครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์พลังงานภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผล ต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับ หุ้น Warrant ติดสแกน3ตัว ตัวที่1ครับ ยูเลการาคา41สตางค์ วันนี้บวก2สตางค์เปิดตลาดเช้า ตรงไหน แท่งนี้ครับ ไซด์เวย์ตกลงมาถึง37แล้วดันกลับขึ้นไปถึง41พัก สะสมขึ้นครับพรุ่งนี้ คนเข้าเก็บครับฟันโฟขาขึ้น น่าจะมีข่าวนะครับยูเลกาลองไปหาข่าวดูนะ ยูเลกาเป็นหุ้นอ้าวเป็นหุ้น warrant ผมไม่ดูภาพรวมบริษัทนะ ไปดูแนวรับแนวต้าน แนวรับ37สตางค์แนวต้าน45สตางค์ครับ เลนสั้นออกเร็วหุ้น warrant ตัวที่2เปรม warrant 1ราคา96สตางค์วันนี้ลบ3สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้า แท่งไหน แท่งนี้ครับ เปิดมาก็ย่อเลยครับขาลงลงต่ำสุดที่93สตางค์ แล้วดันตัวกลับขึ้นไป ขึ้น มีเจ้าเก็บถือว่าไม่เยอะครับแต่ฟันโฟบอกว่าจะเป็นขาขึ้น ฝากดูอายุด้วยนะครับเปรม เหมือนจะใกล้จะหมดอายุนี่แหละ แนวรับ93สตางค์แนวต้าน1บาท10สตางค์ ตัวสุดท้ายครับ มาทั้งแม่ทั้งลูก RWI Warrant 2ราคา59สตางค์ วันนี้บวกถึง11สตางค์ ก็เสี่ยงย่อนะ Warrant บวก11สตางค์ เปิดตลาดเช้าตรงนี้ครับ ดิ้นช่วงท้ายตลาด ขึ้นไปถึง59สตางค์ เราไม่ตกด้วย แนวรับ55สตางค์แนวต้าน63สตางค์ครับ พรุ่งนี้ มีหุ้นเข้าใหม่1ตัว ก็คือ SNNP ครับฝากพิจารณา SNNP ราคา9บาทผมจำไม่ได้ว่า9บาท20สตางค์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็แย้งผมด้วย9บาท20สตางค์ครับ SNNP หุ้นเกี่ยวกับ ขนม ของว่าง พวก ขนมขบเคี้ยวครับผม แล้วก็เพื่อนๆที่ติด กับ KWM นะครับที่ผมให้ไว้แล้วยังไม่ขึ้นมา2วันแล้วนะครับ KWM มีข่าวนะครับวันนี้ ก็ใครที่ถือไว้ก็ น่า จะมีข่าวดีครับเพราะว่าวันนี้หล่นลงไปเยอะ ฝากพิจารณาครับหุ้นซิ่งดีฤทัยคัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาด10นาทีแรกครับ เรียงลำดับหุ้นตามวอลลุ่มคนเข้าซื้อครับ คนเข้าซื้อเยอะก็เรียงเป็นเกรด ABC ครับโชคดีครับ สวัสดีครับ